ใครที่น้ำหนัก 60 kg ขึ้นหรือว่าเป็นคนแบบว่าเอวหาย อยากจะดูแลสัดส่วนนะคะ โดยให้โมเป็นคนดูแลแบบเต็มๆนะคะ เปลี่ยนตัวเองมาแล้วนะคะ เราก็ไม่อยากเปลี่ยนคนเดียว เราก็อยากให้เพื่อนๆเปลี่ยนด้วย ก็เลยรับสมัคร newyou Girl Generation 1 ค่ะ โดยรายละเอียดนะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งเด็กฝึกงานนะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆ ให้เข้าใจก็คือตำแหน่ง Content Creator ความปังคืออะไรรู้ปะ
เออ
ข้อแรกคือทุกคนจะได้กิน product newyou ทุกลายผลิตภัณฑ์ แบบไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดคอร์ส
เสียเงินไหม สุดยอด
ข้อ 2 คือเหมือนเพื่อนๆจะได้เข้าคอร์สจริงๆเราจะเป็นคนดูแลแล้วก็วัดประเมินผลอาทิตย์ต่ออาทิตย์เลย
อืม
และนอกจากนั้นนะคะ ข้อ 3 คือจะได้เรียนรู้วิธีการทำคอนเทนต์ว่าทำคอนเทนต์ยังไงให้มันปัง รับแค่ 3 ที่เท่านั้น ใครที่สนใจนะคะ ถ่ายวิดีโอแนะนำตัวเองมาเลยนะคะ แล้วก็ส่งมาที่อีเมลนี้
อืม
กำหนดการส่งนะคะหมดเขตวันนี้ ขอต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่เฟสของการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ